สวัสดีครับผมไทยสุรวุฒิและนี่คือช่วงเวลาของพี่ไทเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลบางส่วนนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเปิดประเทศออสเตรเลียคือเนื่องจากว่าวันนี้นะครับมีสำนักข่าวหลายแห่งด้วยกันในออสเตรเลียได้มีการรายงานข่าวเรื่องของการที่ออสเตรเลียนั้นเตรียมที่จะเปิดประเทศนะครับอีกครั้งหนึ่ง โดยอยู่ภายใต้เงื่อนไขของวัคซีนพาสปอร์ตนะฮะซึ่งตามข่าวที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นทางสำนักข่าว เอ บี ซี ทางสำนักข่าว เอส บี เอส ช่องเจ็ดสีช่องเก้าที่นี่รวมทั้งอีกหลายสำนักด้วยกันนะครับมีการรายงานกันอย่างทั่วถึงแต่ว่าเรื่องนี้พอมันเกิดขึ้นนะครับมีคนเอาไปโยงกันหลายประเด็นด้วยกัน โยงเอาเรื่องของการเตรียมเปิดประเทศของออสเตรเลียเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการที่จะ คิดว่าคนไทยจะบินเข้ามาได้แล้วอันนี้ก็คนละเรื่องกันนะครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องของวีซ่าการเกษตรด้วยนะครับแสดงว่ากำลังจะเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม แล้วก็รวมทั้งวีซ่าตัวอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่ง หลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีการพูดจา มีการโพสต์กันในเพจต่างๆนั้นทำให้หลายๆคนเริ่มสับสนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เงื่อนไขกับเรื่องราวของข่าวนี้มันเป็นยังไงกันแน่ เอาง่ายๆก่อนเลยนะครับอย่างการพาดหัวข่าวของ เอส บี เอส ฉบับภาษาไทยนะครับก็ออกข่าวชัดเจนว่า ออสเตรเลียเนี่ยเตรียมเปิดประเทศโดยการใช้พาสปอร์ตวัคซีนตุลาคมนี้คือชัดเจนเลยนะครับซึ่งก็ไม่ต่างกับการพาดหัวข่าวของ เอส บี เอส ฉบับภาษาอังกฤษนะครับที่บอกว่า Vaccine Passport for Overseas Travel to be available for Australian from next month เห็นหัวข่าวแล้วนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปหลายๆคนคงจะเริ่มมีความสุขกับการจะได้เดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่พอไปดูการพาดหัวข่าวของสำนักข่าว เอ บี ซี ไอ้ความฝันที่บอกว่าจะได้เดินทางกันอย่างสบายอย่างที่หลายๆคนเริ่มเพ้อฝันกันนะครับ เขามีความชัดเจนนะเขาบอกว่านะครับคือหนังสือเดินทางเกี่ยวกับวัคซีนโควิดเนี่ยเตรียมที่จะประกาศใช้ในเดือนหน้าแน่นอนแต่ว่าการปิดพรมแดนระหว่างประเทศจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับซึ่งมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าโอเคนะครับคนออสซี่อาจจะได้รับการอนุญาตให้เดินทางได้โดยการที่จะต้องมี โควิดวัคซีนพาสปอร์ต แต่เรื่องของการปิดพรมแดนเรื่องของการเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยยังไม่มีอะไรชัดเจนคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากการออกข่าวครั้งนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขของการใช้โควิดวัคซีนพาสปอร์ตก็เรื่องหนึ่ง เรื่องราวของการเดินทางระหว่างประเทศเรื่องราวของการปิดพรมแดนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ก็ต้องดูความชัดเจนของรัฐบาลกลางอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายเรื่องของการปิดพรมแดนหรือนโยบายเรื่องของการเดินทางระหว่างประเทศยังไงกันบ้างที่จะมาช่วยเสริมเรื่องของโควิดวัคซีนพาสปอร์ตในการออกข่าวในวันนี้ครับ ต้องย้ำนะครับว่านี่คือเรื่องราวที่เป็นข่าวดีสำหรับคนออสเตรเลียที่อยู่ในออสเตรเลียตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงอย่างที่ข่าวออกมาในวันนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องดีถ้าเป็นไปอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยก็คือ กำลังมีการหารือกันเรื่องของการกักตัวด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาก็อยากให้มีการกักตัวที่บ้านซึ่งแน่นอนนะครับอันนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยในการที่จะเปิดประเทศในอนาคตด้วย จากการรายงานข่าวนะครับมีการนำเสนอชัดเจนว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกันนะครับระหว่างทางนายกรัฐมนตรีรัฐบาลกลางกับทางผู้นำรัฐต่างๆนะครับเรื่องของวิธีการเรื่องของการนำเอาเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีนเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบของแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือของแต่ละคนนะครับซึ่งก็มันง่ายนะครับมันสะดวกในการตรวจสอบสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางเข้าออกนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการปิดกั้นนะครับถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นแล้วเนี่ยใครยังอยากที่จะ ปริ้นออกมาเป็นเอกสารแล้วถือเข้าไปโชว์เขาก็ยินดีนะครับซึ่งขั้นตอนของการเตรียมเรื่องนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการเชื่อมระหว่างข้อมูลการฉีดวัคซีนของประชาชนนะครับไปยังชิปที่อยู่ในพาสปอร์ตกันอยู่ถ้าจำกันได้นะครับประมาณปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการพิจารณาเรื่องของการออกใบรับรองการฉีดวัคซีนในรูปแบบของ คิว อาร์ Code ด้วยนะครับสำหรับเรื่องของการกักตัวก็เป็นประเด็นหลักอีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงในเนื้อข่าววันนี้ เนื่องจากว่าเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทุกคนนะครับที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่เป็นคนออสซี่คนที่ได้รับการอนุมัติให้เดินทางเข้ามา ไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนมาแล้วหรือไม่ก็ตามแต่นะครับคือทุกคนนะครับจะต้องโดนกักตัวเป็นเวลาสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับแล้วแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นี่ค่อนข้างจะสูงมากๆมันก็เลยมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการกักตัวที่บ้านหรือที่พักของคนคนนั้นที่อยู่ในออสเตรเลียนะครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้อยู่ในการหารือของคณะกรรมการที่ชื่อว่า Australian Health Protection Principal Committee นะครับประเด็นที่มีการพิจารณาของคณะกรรมการชุดนี้ก็คือเรื่องของตัววัคซีนนี่แหละครับว่าเอ๊ะวัคซีนตัวไหนบ้างที่จะยอมรับให้ไปกักตัวที่บ้านได้หรือ ตัวไหนบ้างที่ไม่ยอมรับต้องกักตัวในโรงแรมเหมือนเดิมอะไรทำนองนั้นนะครับคือถ้าเกิดว่าดูจากตัวอย่างของสหรัฐนะครับตอนนี้นะครับที่นั่นเนี่ยเขาจะมีการให้คนที่ฉีดวัคซีนนะครับที่รับรองโดยองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับสามารถที่จะเฝ้าสังเกตอาการของตนเองได้และไปรับการตรวจหาเชื้อภายใน สามถึงห้า วันหลังจากเดินทางเข้ามาในอเมริกาแล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนั้นจะต้องกักตัวเป็นเวลาเจ็ดวันหลังจากเดินทางเข้าอเมริกาซึ่งผมไม่รู้ว่า ทางออสเตรเลียเนี่ยเขาจะใช้เงื่อนไขหรือกฎเกณฑ์ใกล้เคียงกันแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันยังไงก็ต้องรอติดตามข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับแต่สำหรับที่ออสเตรเลียนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้มีการทดลองกันมาแล้วนะครับเรื่องของการกักตัวที่บ้าน ซึ่งก็มีเกิดขึ้นที่รัฐเซาท์ออสเตรเลียนะครับก็คือตอนนี้นะครับเที่ยวบินที่มาจากต่างประเทศเนี่ยที่พาคนออสซี่เข้ามานะครับก็จะมาลงที่นิวเซาท์เวลส์คือซิดนีย์นี่เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่รัฐอื่นๆก็ต้องมีการกักตัวสองรอบด้วยกันนะครับ คือพอมากักตัวที่ซิดนีย์เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเดินทางกลับไปอย่างที่เซาท์ออสเตรเลียเนี่ยเขาก็จะอนุญาตให้มีการกักตัวแต่ไปกักที่บ้านได้ ซึ่งทางนายสกอตต์มอริสันนายกนะครับก็ย้ำเลยว่านี่แหละคือจุดสำคัญเพราะว่าถ้าสามารถจะให้มีการกักตัวที่บ้านได้มันก็จะมีความ flexible มากขึ้นในการเดินทางกลับเข้ามาในออสเตรเลียแต่อย่างที่บอกนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่เงื่อนไขที่กำลังจะมีการสรุปกันเร็วๆนี้นะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ถ้าเกิดฟังจากคำพูดของนางกลาดิสเบเรจิกเลียนซึ่งเป็นมุขมนตรีของรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับที่เธอเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่านะฮะคือแนวทางของการกักตัวสำหรับคนที่เดินทางกลับมาออสเตรเลียนั้นนะครับอยู่ที่จำนวนของคนในออสเตรเลียที่เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้หรือเปล่า คือเธอบอกว่าต้องมีคนฉีดวัคซีนครบสองโดสเนี่ยอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้โดยประมาณนะครับที่เธอบอกตั้งแต่คราวก่อนนู้นเลยนะฮะ ซึ่งเธอย้ำว่าเธอจะพยายามเปิดสนามบินซิดนีย์แน่นอนแต่ทั้งหมดนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้เป็นการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายของทั้งรัฐบาลกลางและก็รัฐบาลท้องถิ่นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเอายังไงกันแน่คือสมมุติว่ามีคนฉีดวัคซีนเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วเร็วกว่าเดิมอันนี้อาจจะเร็วขึ้นก็ได้ในการเปิดประเทศแต่ถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับการแพร่กระจายของไอ้เจ้าโควิด สิบเก้า นี่กลับเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนแทบจะเอาไม่อยู่เนี่ยบางทีโครงการนี้อาจจะมีการยืดไปอีกก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ออกมาเพิ่มความหวังในการที่จะให้มีการเปิดประเทศเร็วขึ้นนะครับก็คือนายแดนเทียนนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีด้านการท่องเที่ยวของออสเตรเลียก็มีการให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับในข่าววันนี้บอกว่า ตอนนี้ขั้นตอนของการทำ วัคซีนพาสปอร์ตนั้นก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับกำลังมีการพิจารณาเรื่องของ detail กันอยู่ว่าจะเอาแบบไหนยังไงจะเริ่มต้นใช้ได้เมื่อไรแล้วก็รวมทั้งจะมีการตรวจสอบในระหว่างการเข้าออกประเทศยังไง แต่แน่นอนว่านายเทียนเองก็มีการย้ำถึงจำนวนของระดับการฉีดวัคซีนของคนในประเทศอีกด้วยนะครับก็คือเลขร้อยละแปดสิบที่ว่านั่นแหละครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะฮะยังลังเลกลัวโน่นกลัวนี่อยู่ผมว่ารีบไปฉีดกันนะครับอย่ามัวแต่รอว่าจะต้องเป็นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้คือทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณให้ความร่วมมือ ลดความเสี่ยงของสังคมโดยรวมนะครับ ประเทศก็มีโอกาสที่จะเปิดกว้าง เปิดเร็วขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวเลขของคนที่ฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วนะครับ มีการรายงานไปวันสองวันที่ผ่านมานะครับว่ามีประชากรเกือบๆจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแล้วนะครับที่มีการไปฉีดวัคซีนครบสองโดส ซึ่งแน่นอนตัวเลขนี้ยังห่างไกลกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมพูดถึงไปที่นายกพูดถึงที่บุคคมนตรีพูดถึงอีกเยอะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เร่งกันหน่อยนะครับ เร่งกันหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทีนี้กลับมาถึงเรื่องของการเปิดประเทศ อันนี้เป็นคนละเรื่องเดียวกันนะครับ เพราะว่าการเปิดประเทศนั้นมันแปลว่าทางฝ่ายประเทศต้นทางเอง หรือว่าทางฝ่ายออสเตรเลียเนี่ยมีการตกลงพูดคุยกันแล้วว่าสามารถที่จะออกวีซ่าหรือว่าอนุญาตให้คนที่มีวีซ่าอยู่แล้วเนี่ยเดินทางเข้ามาออสเตรเลียได้ ซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นกันเลยนะฮะ ทุกอย่างมันอยู่ที่การพูดคุยระหว่างสองประเทศก็คือทวิภาคีกันนะครับ ระหว่างสมมตินะครับว่าออสเตรเลียกับไทย ออสเตรเลียกับจีน กับญี่ปุ่น กับเวียดนาม กับอเมริกา อะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างอยู่ที่การตกลงกันระหว่างสองประเทศที่ว่านั้นนะครับ และทั้งหมดนี่ผมเชื่อว่ามันก็อยู่บนพื้นฐานของการยอมรับและรับรองวัคซีนที่ใช้กันในแต่ละประเทศนั้นว่าโอเคกันหรือเปล่า สมมุติว่าอย่างออสเตรเลียเนี่ยเราใช้ แอสตราเซเนกานะครับ ใช้ไฟเซอร์ และก็มีโมเดอร์นาเข้ามาเนี่ยเป็นตัวหลักใช่ไหมครับ แต่อย่างไทยแลนด์นะครับใช้ ชิโนแวคนะครับ ซึ่งหลายๆประเทศเขาไม่ค่อยยอมรับกันนะครับ แม้แต่ในเมืองไทยก็มีการประท้วงกันวุ่นวายเลย เราก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆแล้วในการพูดคุยแบบทวิภาคีระหว่างสองประเทศเนี่ยอย่างวัคซีนจากเมืองไทยเนี่ยเขาจะยอมรับหรือเปล่าในออสเตรเลียนี่เราไม่ทราบจริงๆนะฮะ ถ้ายอมรับอันก็ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมรับก็แปลว่าคนที่อยากเดินทางมาก็ต้องไปฉีดวัคซีนที่อยู่ใน list ที่ออสเตรเลียยอมรับนะครับอีกทีหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นแหละครับภาพรวมของคนฉีดวัคซีนในออสเตรเลียเป็นยังไงถึงเกณฑ์และยังถึงเป้าหมายแล้วหรือยังอาจถ้ามุติถึงแล้วนะครับสองเงื่อนไขนี้ก็จะกลายเป็นตัวหลักๆนะครับที่จะทำให้การเปิดประเทศนั้นเป็นไปได้ขึ้นมาทันทีเลย ส่วนจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงอย่างที่บอกไปนะครับ ต้องรอรัฐบาลออสเตรเลียสรุปมาอย่างเดียวเลยตอนนี้ เพราะฉะนั้นใครที่มีวีซ่าอยู่ในมือนะครับ ตอนนี้ก็ทำได้อย่างเดียวคือรอคอยนะครับว่าเมื่อไหร่เงื่อนไขสองอย่างนี้มันจะลงตัวที่สุด และมีการเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่ถามถึงเรื่องราวของวีซ่าการเกษตรก็แน่นอนครับคำตอบก็ไม่ต่างกัน ถึงสมมุติว่านะครับเขาจะมีเงื่อนไขออกมาแล้วนะครับ อันนี้สมมุตินะครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง คุณก็ต้องรออยู่ดีว่าถ้าเงื่อนไขออกมาแล้วเนี่ยเขาจะเปิดให้คุณสมัครวีซ่าตัวนี้ได้เมื่อไหร่ แล้วเงื่อนไขที่ว่านั้นเป็นยังไง ที่สำคัญนะครับ ถึงวีซ่าจะออกมาแล้ว แต่ถ้าถึงวันนั้นการเปิดประเทศยังไม่เกิดขึ้น ถึงคุณจะมีวีซ่าในมือคุณก็ยังบินเข้ามาไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องอดทนรอนะครับ อย่าใจร้อนกันเลยโดยเฉพาะเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ ทางสถานเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย ถึงกับต้องมีการทำประกาศอย่างเป็นทางการผ่านทาง Official Facebook เลยนะครับ เรื่องของโครงการวีซ่าทางการเกษตรของออสเตรเลียนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังกันแล้วกันนะครับว่าประกาศนั้นเขาว่ายังไงบ้าง ประกาศเรื่องโครงการวีซ่าทางการเกษตรของออสเตรเลีย ตามที่สถานเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย ได้ทราบว่ามีบุคคลและองค์กรบางกลุ่ม ที่กล่าวอ้างว่าสามารถช่วยอำนวยความสะดวกในการยื่นขอวีซ่าทางการเกษตรของออสเตรเลีย ที่กำลังมีแผนดำเนินการอยู่นั้น นี่ชัดเจนนะครับว่ากำลังดำเนินการอยู่ ทางสถานเอกอัครราชทูตขอแจ้งว่า โครงการวีซ่าทางการเกษตรกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการ และในขณะนี้ยังไม่มีการออกวีซ่าทางการเกษตรของออสเตรเลียให้แก่ผู้ใด ชัดเจนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะว่า โครงการวีซ่าทางการเกษตรกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการ และในขณะนี้ยังไม่มีการออกวีซ่าทางการเกษตรของออสเตรเลียให้แก่ผู้ใด ขอให้ท่านโปรดใช้ความระมัดระวัง อย่าหลงเชื่อการโฆษณาจากองค์กรหรือบุคคลใดที่อ้างว่าสามารถช่วยอำนวยความสะดวกในการออกวีซ่านี้ได้ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ยังบอกซ้ำนะครับว่ารายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องนี้จะมีการประกาศในช่วงไม่กี่เดือนนับจากนี้ โปรดติดตามรายละเอียดจากช่องทางการติดต่อ แล้วก็ว่าไปนะครับจนจบนะครับ อันนี้เป็นประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะครับ จากสถานเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าให้ใครมาหลอกคุณได้นะครับ ตอนนี้มันชัดเจนว่ามันยังไม่มี ยังเป็นแค่โครงการ ยังมีการพูดคุยกันอยู่ อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะครับ ย้ำเขาย้ำเลยนะครับว่า ยังไม่มีการออกวีซ่าทางการเกษตรของออสเตรเลียเนี่ยให้กับใครทั้งสิ้นเลย เอาเป็นว่าเรื่องนี้ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ขั้นตอนของการเดินทางเข้ามานี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งอยู่อีกไกลเลยนะครับ ถ้าเกิดวีซ่ายังไม่ชัดเจน วีซ่ายังไม่ออก ถึงวีซ่าออกแล้ว ประเทศยังไม่เปิดก็ยังเดินทางมาไม่ได้ โอ้ยหลายขั้นตอนเหลือเกินครับ ทั้งหมดนี้นะครับ สิ่งที่คุณทำได้อย่างเดียวคือ คุณต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องอายุด้วยนะครับ บางคนถามมาแล้วว่า เอ๊ะ อายุ สี่สิบ เกินไหม สามสิบ เกินไหม คือพูดตรงๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบรายละเอียดเลย ว่าเงื่อนไขที่จะออกมามันคืออะไร เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปกังวลตรงนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเตรียมตัวก่อน เตรียมเรื่องภาษานะครับ ฝึกภาษาก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันต้องมีแน่นอนในการเดินทางมาต่างประเทศนะครับ ซึ่งข้อมูลก็มีเต็มไปหมดว่าต้องประมาณสักเท่าไหร่ยังไง อันนี้ผมอยากแนะนำให้คุณเตรียมสองอย่างนี้พร้อมก่อนกันแล้วกันนะครับ แล้วอย่างหนึ่งที่คุณสามารถจะทำได้ก็คือ ลองศึกษาหาข้อมูลดูว่า นอกเหนือจากเรื่องของวีซ่าทางการเกษตรแล้วเนี่ยด้วยคุณสมบัติของคุณอายุของคุณเงื่อนไขของค่าใช้จ่ายของคุณภาษาของคุณระดับการศึกษาของคุณนั้นยังพอจะไปสมัครวีซ่าตัวอื่นได้หรือไม่อันนี้สำคัญกว่านะครับคือบางคนที่ถามมาเนี่ยบางคนถามมาหลังไมค์นะครับ จบปริญญาตรีนะครับอายุก็ยังไม่เกินสามสิบด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มี การงานที่ดีรวมทั้งมี ปัจจัยเพียงพอด้วย ฟังดูแล้วนะครับผมว่าไม่ใช่เฉพาะวีซ่าทางการเกษตรเท่านั้นที่คุณมีโอกาสสมัครนะครับ แม้แต่วีซ่านักเรียนทั่วๆไปวีซ่าที่เรียกกันว่า Working Holiday Visa ผมว่าคุณเองก็มีโอกาสเช่นเดียวกันในการสมัครซึ่งบางวีซ่ามันก็ชัดเจนแล้วนะครับอย่าง Working and Holiday Visa นั้นมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่แล้วว่าต้องใช้คุณสมบัติยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นทำการบ้านสักนิดหนึ่งนะครับบางทีโอกาสของคุณอาจจะเปิดกว้างมากกว่าที่คุณคิดก็ได้อันนี้สำคัญที่สุดนะครับสำหรับ Working and Holiday Visa ที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณคิดว่านะครับคุณมีอายุระหว่าง สิบแปด ถึง สามสิบ ปีคือยังไม่ถึง สามสิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะครับณวันที่ยื่นวีซ่ากับทางสถานทูตนะครับ และก็รวมทั้งมีการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไปมีทักษะการใช้ภาษาอังกฤษได้ประมาณหนึ่งนะครับ มีผลสอบภาษาอังกฤษอย่างเช่น ไอเอลส์ เฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่า สี่จุดห้า ในทุกทักษะแล้วก็มีอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือมีผลสอบพวก TOEFL นะครับมีคะแนน สามสิบสอง ขึ้นไปทุกทักษะแล้วก็ไม่เกิน หนึ่ง ปีอะไรทำนองนี้นะครับข้อมูลมันจะมีอยู่นะครับคุณสามารถจะหาได้ทางอินเทอร์เน็ตเท่าที่ผมเห็นนะครับก็มีหลายเว็บไซต์ด้วยกันที่เตรียมข้อมูลไว้อย่างดีทีเดียว แต่เอาเป็นว่านะครับใครที่อยากจะให้ผมนำมาเล่าตรงนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเงื่อนไขคร่าวๆนะครับของ Work and Holiday Visa นั้นเป็นยังไงและตัวคุณนั้นพอจะเข้าเงื่อนไขในการสมัครวีซ่าตัวนี้หรือเปล่าที่จริงแล้วกำหนดการลงทะเบียนและสมัครออนไลน์รอบที่สองนั้นต้องมีขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับแต่อย่างที่ทราบกันนั่นแหละครับว่าเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบล่าสุดนี้ค่อนข้างจะรุนแรงก็เลยมีการเลื่อนออกไปหมดเลยเดี๋ยวเมื่อไหร่นะครับถ้ามีการรับสมัครอีกครั้งหนึ่งผมจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบนะครับเอาละครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามมาโดยตลอดในวันนี้นะครับแล้วเจอกับผมไทยสุรวุฒิที่พี่ไทเล่าให้ฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Follow ใน Facebook แล้วก็ Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ